เสียงธรรมยามเช้า วันอาทิตย์ที่สิบสี่ เดือน กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิตเป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรมเป็นธาตุต้นกำเนิด ก่อเกิดสรรพธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายเกิดมีขึ้นได้เพราะมีจิต จิตเป็นธาตุบริสุทธิ์ ไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับ ไม่มีความแปดเปื้อน ไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีความมืดไม่มีความสว่าง จิตเป็นธาตุคงที่ เป็นธาตุที่เป็นอมตะ แต่จิตไม่รู้แจ้งจิต จึง ดิ้นรนค้นหาความเป็นจริง ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้น ความจริงก็เกิดที่จิต แต่จิตไม่รู้แจ้งจิตจึงพาหาความจริงออกไปข้างนอก พระพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ความจริง เป็นผู้แรก และก็ได้นำความ จริงนี้มาเปิดเผยให้กับเวไนยสัตว์ การที่จะเรียนรู้ความเป็นจริง ต้องเรียนรู้ โดยมี สิ่ง เปรียบเทียบ สิ่งที่ มีความแตกต่างจึง เห็นสิ่งที่คงที่ ดังนั้นการที่จะรู้แจ้งจิต ต้องอาศัยเครื่องมือ คือนามธาตุรูปธาตุ เป็นเบื้องต้น แต่เพราะ ไหลหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุ จึง เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิด หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ เมื่อมีผู้รู้แจ้งความจริงชื่อว่าองค์พุทธะ มาชี้บอกจัด ลัด ในการ ค้นหา เพื่อพบกับความเป็นจริงเต็มหัวใจ ก็ด้วยการ กลับมา เรียนรู้แจ้งความจริงคือจิตเองจิตต้องรู้แจ้งจิตจิตรู้แจ้งจิตได้ก็จบสิ้น การเรียนรู้จบสิ้นการศึกษา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ ชี้บอก ทำหน้าที่ ถ่ายทอดความจริงนี้ให้กับดวงจิตดวงญาณทั้งหลาย ที่ไหลหลงไปกับอาการคือนามธาตุรูปธาตุ ให้ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น เพราะเหตุดังนี้แล เราทั้งหลาย จึงฟังธรรมเพื่อเติมองค์ความรู้ให้กับจิต เพื่อที่จะย่นระยะทางไม่ต้องเนิ่นนานไม่ต้องเนิ่นช้า ไม่ต้องอ้อมไม่ต้องหลงบกวน ในการเรียนรู้ ไม่ใช้กายในการ ปฏิบัติ ไม่ใช้ การยึดติด ไหลหลงไปใน อำนาจแห่งความสุขความสงบ ซึ่งทั้งสองอย่าง โดย การยกอุปมา ในส่วนการใช้กายปฏิบัติชื่อว่า เป็นไปกับ อาการทางกายเรียกว่ารูปธาตุ ลงยึดในรูปธาตุ และก็ มุ่งสงบ เงียบสงัด เป็นฌาน เป็นสมาธิ เป็นความสงบโดย ปฏิเสธการรับรู้ ปฏิเสธการเรียนรู้ที่หลากหลาย ความเป็นไปเช่นนั้นชื่อว่า เป็นไปกับนามธาตุลงยึด ให้ค่าในนามธาตุทั้งรูปธาตุและนามธาตุเป็นเครื่องมือในการศึกษาเท่านั้น แต่กลับไปไหลหลงเป็นไปกับรูปธาตุและนามธาตุ จึงเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดอยู่ร่ำไป ดังนั้น เราทั้งหลาย จงทวนกระแสกลับ มาตื่นรู้อยู่ภายในเถิด ก็จะรู้แจ้งธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น โดยไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เพราะการรู้แจ้งธรรมต้องรู้แจ้งทั้งหมด ไม่ใช่ หลบ ลี้หนีหายไปไหน ไม่ไหลไป ข้างนอกแล้วก็ไม่หยุดใน ไหลไปข้างนอกก็คืออาศัย รูปธาตุ ไปกับ การรู้ อาการต่างๆโดยจมไปกับอาการชื่อว่าส่งจิตออกนอก แล้วก็ หยุดในก็คือ ไหลจมไปกับ อาการความสงบ เป็นไปในส่วนของนามธาตุ ทั้งรูปธาตุและนามธาตุนั้น ไม่ใช่เป็นทางออกจากทุกข์ ไม่ใช่เป็นทางพ้นจากทุกข์ไม่ใช่เป็นทางสิ้นสุดแห่งการศึกษา ดังนั้นเราทั้งหลาย จงทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเถิดก็จะรู้แจ้งความจริง ได้อย่างเต็มหัวใจ พระพุทธองค์ ทรง เรียนรู้ทรงศึกษา ด้วยพระองค์เอง ในความเป็นจริงนี้จึง ได้ถ่ายทอดได้ชี้บอกอย่างตรงไปตรงมา ว่าทาง สองทาง เป็นทางตึงและทางหย่อน ที่เป็นไปกับนามธาตุรูปธาตุนั้นไม่ใช่ทางการที่จะ พ้นจากความทุกข์ได้ต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลางก็คือไม่เอียงข้าง ไม่หลงไหลไปให้ค่ากับธรรมชาติคู่ทั้งหมด ธรรมชาติคู่ที่หนึ่ง ก็คือเป็นไปกับสังขารทั้งหลายสังขารทั้งหลายนั้นเป็นธรรมชาติคู่ มีดีมีชั่วมีถูกมีผิดมีบุญมีบาปมีกุศลอกุศลเป็นต้นธรรมชาติคู่ทั้งหมดนี้ แท้จริงก็คือทุกข์ เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดเมื่อไหลลงไปกับ ไปก่อยึดก่อเกี่ยวพัวพันก็เป็นไปกับทุกข์เป็นไปกับวัฏฏะเป็นไปกับการเกิด นี่คือธรรมชาติคู่ที่เป็นไป ส่วน ธรรมชาติคู่ ที่สุดแห่งการเรียนรู้ก็คือ ในส่วนที่เป็นสังขารก็เป็นหนึ่ง ส่วนที่เป็นวิสังขารก็เป็นอีกหนึ่งเพราะนั่นก็เป็นคู่สุดท้าย ในการศึกษาในการเรียนรู้ เพื่อ ยุติ ธรรมชาติคู่ทั้งหลาย หรือธรรมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคู่ แรกก็คือสังขารทั้งหลาย คู่ที่สุดท้ายก็คือธรรม ที่เป็นคู่ คือสังขารและวิสังขารทั้งหมด ลบเลือนหายด้วยความเป็นอนัตตาธรรม ความเป็นอนัตตาธรรมนั้น ล้มล้าง ธรรมทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่วิสังขารเอง ไม่มีการยึดติดถือครองเพราะ ความไร้ซึ่งตัวไร้ซึ่งตนไร้ซึ่งเจ้าของไร้ซึ่งการถือครอง เป็นการยุติเป็นการจบสิ้นแห่งการศึกษาจบสิ้นแห่งการเรียนรู้ เป็นการ กลับคืนสู่ธรรมที่ไม่มีไม่เป็น พ้นจากธรรมทั้งหมด พ้นจากธรรมทั้งสิ้น ไม่ยึดถือครองใน ธรรมทั้งหลายนั่นแหละเป็นที่สุดจบ ธรรมทั้งหลายล้วนแต่เป็นอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งสิ้นนี้ไม่อาจยึดถือครองเป็นเจ้าของหรือ ผูกพันเกี่ยวพันด้วยสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เป็นที่สุดจบแห่งธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งสิ้นไม่ว่าจะ เป็นธรรมคู่แรกก็คือสังขารทั้งหลาย คู่ที่สองทั้งสังขารก็เป็นหนึ่ง วิสังขารก็เป็นอีกหนึ่ง ลบเลือนหายในความเป็นคู่สุดท้ายด้วยอนัตตาธรรม เพราะไร้ซึ่งตัว ไม่มีเราอยู่ตรงไหน ทั้งสังขารก็ไม่ใช่เรา ทั้งวิสังขารก็ไม่ใช่เรา เป็นการเรียนรู้สุดจบ ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเมื่อเป็นอนัตตา และจะไหนจะมีการถือครองกันได้เล่า เป็นที่สุดจบ เป็นที่เรียนรู้ ศึกษาได้ครอบได้คลุมทั้งหมด เพราะเรียนรู้จบเรียนรู้ครบถ้วน จึงจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย จึงพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้ ไม่กลับกำเริบเป็นการพ้น อย่างถาวร ขอสัจธรรมแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด พร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ความจริงออกไปให้ไพศาล ด้วยการให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงญาณทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอนุใด ปรมาณูใดถูกกักขังด้วยมนต์ดำคาถาคมใด ถูกพลังกดทับด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วย สัจจะใดด้วย อวิชชาความไม่รู้ใดทั้งหมดทั้งสิ้นจงมาลายสิ้นไปเถิดเพราะไม่มีอะไรอยู่จริง ทั้งหมดทั้งสิ้น ล้วนแต่เป็นอนัตตาและยึดถือไม่ได้ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยเต็มหัวใจในความหลุดพ้นโดย วิเศษ ไม่กลับกำเริบเป็นการหลุดพ้นได้อย่างถาวร และจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ ทำหน้าที่ ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมด อันเป็นสัจจะแห่งพุทธะหนึ่งเดียวกัน เป็นการช่วยสภาพดวงจิตสภาพวิญญาณให้พ้นจากวัฏทุกข์ ให้พ้นจากธรรมทั้งทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นอิสระพ้นโดยวิเศษ หลุดพ้น จากทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียวเป็นการรื้อสัตว์ขนสัตว์ปิดวัฏทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้ เป็นการทำหน้าที่อนุนามครั้งสุดท้ายไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ